สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็มาพบในวันหลังสงกรานต์นะครับ ก็คือไปเที่ยวเล่นสงกรานต์เสร็จแล้วกลับมาตังหมดนะครับผมคลิปนี้ก็เลยนะจะเอาหุ่นที่ว่าถูกน้ำท่วมอาจจะมีตำหนิเสียหายบ้างนะครับผมแล้วก็นำมาขายนะครับผมมาขายจริงๆนะครับ ก็อยากจะได้หาเงินนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เงินไม่ค่อยมีไปเที่ยวตังหมดแล้วครับผมขายกันเองแล้วครับถูกๆแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะมาซื้อนะครับผมก็อยากจะให้มาดูมาชมสภาพมันก่อนว่าสภาพของหุ่นเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมท่านใดสนใจก็คอมเมนต์มาเลยได้นะครับเผื่อว่า inbox มาติดต่อซื้อขายได้ช่องToy and Candy นะของเด็กเล่นขนมกินกินได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมจะเป็นแบบไหนยังไงครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดนะครับหรือของเล่นที่ทำมารีวิวไม่ถูกใจท่านก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะรีวิวของเล่นขายของไปนะครับผมเปลี่ยนสไตล์บ้างครับผมเพราะว่าเล่นไปเล่นไปก็ของเสียหายก็เอาขายถูกๆกันแล้วกันนะครับผมเริ่มดูขนาดแพ็คกันก่อนนะครับผมขนาดแพ็คแป๊บเข้าไปที่ 34 เซนนะครับผม 34 เซนครึ่งข้างในมีรอยบุบของแพ็คเสียหายไปแล้วครับผมจริงๆแล้วตัวนี้ที่ผมบอกมันหลุดเสียหายไปแล้วครับผมความกว้างนะครับ 23 เซนนะครับผมความกว้าง 23 เซนนะครับก็แพ็คใหญ่พอสมควรครับอันนี้ก็เป็นรอยที่ถูกน้ำท่วมแล้วก็ตรงนี้หลุดนะครับผมท่านใดยังไม่ดูคลิปที่ว่าเบอร์ของเล่นที่ถูกน้ำท่วมลองหาดูนะครับผมในช่อง Toy and Candy นะครับเนี่ยคราบน้ำยังมีอยู่เลยครับผมก็เพิ่งไปเอามานะฮะที่บ้านนะครับบ้านที่ถูกน้ำท่วม รู้สึกว่ามีสีหลุดลอกไปด้วยนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ดาบนี่หลุดลอกไปเลยนะครับผมด้านหลังแพ็คก็เป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยรอจนแห้งแพ็คก็บิดเบี้ยวบิดงอไปแล้วครับผม ด้านหลังก็จะมีวิธีการถอดและก็ทันแปลงร่างนะครับผมมีทั้งหมด 11 ขั้นตอนนะครับ1 11 ขั้นนั่นเองนะครับผมยานอันนี้แต่ว่าหุ่นตัวนี้จริงๆนะครับเขาชื่ออย่างนี้นะครับดูตรงหน้าปกนะครับผมเนี่ยฮะอันนี้ว่า DAIRUGGER XV เห็นไหม DAIRUGGER XV ชื่อตรงเลยนะครับ DAIRUGGER V นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะครับผม DAIRUGGER XV นะครับผมXV นี่หมายถึง 15 นะครับ 15 ก็เป็น DAIRUGGER 15 นั่นเองนะครับ 15 จริงๆ แล้วหุ่นตัวนี้ของแท้นะครับผมท่านใดอยากจะดูของแท้เป็นแบบไหนนะครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมของก๊อปก็มีเช็คราคาได้ครับ eBay Lazada นะครับราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตัวนี้เขาก็เป็นชื่อ DAIRUGGER 15 เพราะว่าเขาสามารถที่จะถอดแยก จากล่างเนี่ยประมาณสัก15 ยานพาหนะ15 คันนะฮะ15 ยานนั่นเองนะครับผมเพราะว่าบางทีเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ด้วยเพราะดูตรงนี้ปีกใบพัดหมุนได้ แล้วก็เป็น คล้ายๆแบบว่า เครื่องบินเจ็ตอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมเนี่ย15 ลำ15 ยานนะครับผมเนี่ยนี้แต่ว่าตรงนี้ดูเหมือนว่าถอดได้แค่11 ลำ นะฮะแยกออกมาได้แค่11 ลำนะฮะก็เป็นสไตล์ของ knockoff ของก๊อปนะครับของ KO ซึ่งว่าเขาก๊อปเลียนแบบก็จะตัดลูกเล่นไปบ้าง แต่แค่เอามายืนหุ่นนี่ก็เท่แล้วครับผมท่านใดอยากรู้ว่าของแท้เป็นแบบไหน ไปที่ด้านล่างนะครับ ตรงแสดงข้อความเพิ่มเติมนะครับ กดผมแปะลิงก์ไว้แล้วครับ แล้วก็เช็คราคาเลยครับ Lazada eBay ผมแปะลิงก์ไว้หมดนะครับผมแปะลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าปกแพ็คก็เป็นแบบนี้ครับผมด้านหลังแพ็คก็อย่างเงี้ยนะถอดถอดถอดมานะครับผมนี่ขี้ดินจับนะครับ ผลิตโดยนำเข้านะครับนำเข้าบริษัทนะเมกา อินเอ็กนะเมกานะครับผมนะมองไม่ค่อยออกครับเมกาเอ็กไทยแลนด์จำกัดนะมีมาตรฐานมอกถูกต้องแน่นอนนะครับผม Made in China นะครับผมอ่ะมาแกะแพ็คกันดูดีกว่านะครับผมว่าเป็นแบบไหนยังไงจริงๆแพ็คก็หลุดแล้วครับ ผมก็เอาเทปติดไว้ เพราะว่ามันเนี่ยฮะมันก็ล่องแร่งแบบนี้นะครับผมนี่แกะให้ดูเลยครับผมแกะแพ็คแป๊บออกมาเป็นแบบนี้คราบน้ำยังอยู่เลยครับผมเปียกๆหน่อยนะครับผมนะฮะดาบเขาก็จะเนี่ยตรงนี้เสียหายไปจุดหนึ่งนะครับผมสีโครเมียมลอกออกไปนะครับผมสีโครเมียมลอกไปโอ้โหดาบนี่ใหญ่นะครับผมใหญ่ยาวจริงลองวัดดูนะใหญ่ขนาดไหนเอ่ย ดาบนะ อยู่ที่ประมาณสัก17เซนนะครับผม DAIRUGGER 15โอ้โหผมว่าก็ยังดีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็สีร่อนไปนะครับผมสีโครเมียมร่อนไปนะครับผมแขนขยับได้ไหมขยับได้นะครับผมเป็นแบบนี้เองครับผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันดีกว่านะครับผมตัวหุ่นขนาดไหนอ่ะฟังวัดความสูงดีครับผมถ้าเป็นงาน knockoff งานจีนเนี่ยเขาจะมาในรูปร่างของตัวหุ่นเลยนะครับผมวัดความสูงสักนิดแล้วกันนะครับผมอยู่ขนาดไหน วัดความสูงง่ายๆเลยอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นล้อหมุนได้นะครับก็เลยกิ้งไปกิ้งมากิ้งมากิ้งไปอย่างเงี้ยนะครับยืนแบบนี้ เพราะว่า พื้นที่ตรงโต๊ะนี่ผมจะเอียงนิดนึงนะครับผม จริงๆแล้วยืนได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเนี่ยพื้นที่เขาจะเอียง ก็เลื่อนขามาข้างหน้าหน่อยอย่างนี้ยืนได้แล้วครับผมเนี่ยบางทีเล่นเราก็ต้องปรับไปตามสภาพความสูงอยู่ที่ประมาณสัก20เซนนะครับผมเนี่ย20เซนนะครับผมความสูงเขานะครับ20เซนนะครับผมวัดให้ดูนะครับผมเนี่ย20เซนหรือ19เซนนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก11เซนนะ11เซนนะครับนี่11เซนนะครับผม ความสูงวัดอย่างนี้เลยง่ายดีเนี่ย20เซนนะฮะประมาณนี้นะครับผมนี่แบบนี้ นี่ก็จะมีรายละเอียดของเป็นพวกยานต่างๆนะซึ่งจริงแล้วเรื่องเขา DAIRUGGER 15 ก็หมายถึงว่ามียาน 15 ลำนั่นเองนี่ไงก็สนิมกินหน่อยแล้วครับผมสนิมกินตรงน็อตตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ยังดีอยู่นะครับมีจุดเดียวที่สนิมกินเพราะถูกน้ำท่วมนะครับผมด้านหลังก็เป็นแบบนี้นี่ขยับได้นะครับตรงนี้ก็จะ สีโครเมียมก็หลุดไปนะครับเจอน้ำท่วมเนี่ยเพิ่งไปเอามาเลยครับผม กลับบ้านก็เอามาเล่นปึ๊บปึ๊บโอ้นี่หมุนได้ด้วยนะครับผมตู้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  ตัวนี้ก็ไม่มีแล้วครับแขนก็ขยับได้หมดนะครับผมจะหมุนรอบได้นะครับผม DAIRUGGER 15ยืนก็ขาก็ดัดได้แบบนี้ผมก็โอ้โหแค่ไหนก็ดีแล้วดีแล้วนะครับผมนี่โอ้ถอดออกมาได้ นี่ครับปึ๊บอ้าวได้แป๊บเอาละ ถือมีดนะได้มาถือได้ไหมครับถือดาบมันได้มีดนะครับผมโอ้ใส่ได้ด้วยครับผม โอ้ถ้า ดาบผ่าจักรวาลชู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 โอเคนี่หยัดขาได้ปุ๊บ แค่นี้ก็เท่แล้วครับผมฮะ DAIRUGGER 15นะครับผมหมุนดูรอบๆตัวนะครับสวยดีเท่จริงๆเลยนะฮะ อุ้ยขาหมุนได้ด้วยมะ ขาตรงนี้หมุนได้หมุนตรงนี้นะครับเป็นรถนะครับผมตื้อจืดจืดโอ้เท่เท่เท่ปรับภาพนิดนึงปุ๊บโอ้โห ผมว่าเข้าท่านะครับผมนี่ฮะนี่นะครับสวยหล่อเท่เลยนะครับผมแต่นี้ยืนตัวตรงและดูด้านดูหน้าครับรายละเอียดเขาดีนะครับสีสันนะครับผมนี่หมุนได้นะฮะมือขยับได้จัดท่าเอานี้หมุนได้เลยนะครับผมนะฮะลูกเล่นเขาก็ไม่ธรรมดานะครับผมนี่สวยจริงๆเลย ดูด้านหลังปุ๊บนี่โอ้โหสุดๆนะฮะมีสนิมกินอยู่จุดเดียวนะนอกนั้นน็อตอื่นยังดีหมดนะครับผมด้านล่างตรงนี้ล้อหมุนได้เนี่ยลื่นเล่นเล่นเป็นสเก็ตเลยนะฮะเล่นเป็นสเก็ตเลย ปืดโอ้ สวยสวยครับผมฮะไม่ผิดหวังเลยครับผมเนี่ยไม่แกะเอามาเล่นเราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม โอ้โหสุดๆเฮ้ย โอ้โหดาบผ่าจักรวาลนี่ครับผม DAIRUGGER 15นะครับ หุ่นเหล็กพิทักษ์จักรวาลแน่นอนครับจู้อ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมเป็นร่างหุ่นก็มีลูกเล่นแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมว่าถอดไปเป็นชิ้นว่าจะได้กี่ยานกี่ลำนะครับผมเพราะในนี้เขียนว่า11ลำโอเคเริ่มต้นเลยนะฮะถอดเอารถออกก่อนแล้วกัน เอามือออกกันดีกว่า โอ้โหติดก็แน่นดีนะครับผมโอ้อ้าวกำกลางตัวออกก็ไม่เป็นไรครับถอดตรงไหนออกก่อนก็ได้เอาดาบออกตรงนี้เอาตรงไหนออกก่อนดี ปึ๊บหมุนได้เอาแขนออกก่อน นี่ฮะเป็นรูกระเดือยแบบนี้นะครับผมตรงนี้ถอดไม่ได้แล้วนะครับผมนี้หมุนได้เฉยๆนะครับผมก็กลายเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งลำนะฮะ นี่ถอดออกมาเหมือนกันนี่มีรูกระเดือยแป๊บแป๊บตรงนี้หมุนได้นะพับได้ด้วยนะครับผมพับได้แขนพับได้เป็นสองลำนะฮะสองลำและความจริงแล้วตรงนี้เขาจะเป็นรถถอดได้มาคันหนึ่งนี้ก็เป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสี่ลำแล้วครับผมนะฮะต่อไปก็ถอดช่วงอก ปาบได้ไหม รู้สึกจะติดแน่นนะครับนี่ก็เป็นตัวล็อกนะครับผม เป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับนี่ไม่เป็นสนิมใช้ได้นะครับผมแค่นี้เองเพียงแต่นี้สีถลอกนะครับผมสีถลอก2จุดหัวถอดไม่ได้แต่หมุนได้นะครับจืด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 โอเคนี่ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับผมนี่ตรงนี้สนิมจริงนะเป็นรถนะครับผมแต่ว่าปลดไม่ได้แล้วครับนี่ได้ไหมไม่ได้แล้วครับผมได้แค่นี้เองนะครับผมอ่ะนี่2แล้วครับผมต่อไปนี่เป็นยานก็มีแค่นี้เองชิวชิวชิววูวูเรียบร้อย1 2 3 4แล้วนะครับผมต่อไปมาดูนี่น่าจะเป็นรถนะครับผมต้องลำตัวขอดขามาได้นี่ก็พับแปด ได้ไหมเอ่ย พับได้ครับผมนี่ตรงนี้น่าจะเป็นยานอีกอันหนึ่งครับผมนะแล้วก็ถอดรถออกมานี่ได้อีกคันหนึ่งนี่ก็เป็นรถตรงนี้รอมุ่นไม่ได้นะครับผมปืบปืบเรียบร้อย ปืบนี่รถโอ้โหรถวิ่งฉิวแล้วครับผมชอบเลยครับเล่นได้จริงๆนะครับผมเนี่ยฮะเล่นได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวปรับกล้องสักนิดนะครับผมปึ๊บ เล่นได้จริงๆเลยนะครับผมปิ้วปิ้วโอ้โห1 2 3นี่ก็ติดเข้าไปแปลบเรียบร้อยนี้ไม่ได้นะครับจริงๆน่าจะถอดได้นะครับแต่ได้แค่นี้เองอ่ะ1 2 3 4 5นะครับ4ละ5 6 7 7แล้ว8 9มันมี9อันนึงครับผมตรงนี้ถอดได้ไหมเอ่ยปึ๊บถอดได้แค่นี้เองครับผมตรงนี้สนิมกินอีก2จุดนะครับผมเป็น3จุดแล้วนะครับผมให้ดูใกล้ๆครับผมแต่รายละเอียดเขาดีนะครับตรงนี้สนิมไม่กินนะฮะ นี้ก็คงจะเป็นยานอะไรสักอย่างนะครับผมตรงนี้ตัดได้ไหมเอ่ย เหมือนก็เปิดได้เปิดได้จริงๆด้วยครับผมเนี่ยไม่ลองเล่นก็ไม่รู้โอ้โหเป็นไงครับมีเรดาร์ด้วยยิงเลเซอร์ได้พิวพิวพิวโอ้โหยานสักอย่างเลยเป็นล้อรถเป็นล้อรถนะครับผม น้ำยังเปียกอยู่เลยนะครับดูมือผมดิ เห็นไหมฮะ เนี่ยน้ำยังอยู่ข้างในอยู่เลยครับเนี่ย ยังไม่ได้ออกมาเลยเนี่ยฮะเนี่ยโหนะฮะน้ำท่วมจริงๆเนี่ยน้ำเปียกมือเลยครับน้ำอยู่ในยานเนี่ยนะฮะ เนี่ยน้ำเปียกเลยครับผมเล่นกันอย่างเงี้ยนะฮะมีแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับผมอ่ะนี่ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเป็นยาน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็น10ลำเองครับผมเป็น10ลำจริงๆแล้วก็แต่ได้15ลำกลายมาถูกตัดไปตั้ง15ลำนะครับ5ลำเลยนะครับผมเป็น10ลำแค่นี้เองฮะจบเรียบร้อยครับผมอ่ะนี่แค่นี้เองครับแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวลองมาประกอบกลับคืนดูนะครับเพราะว่ารถเขาก็เล่นได้แค่นี้เองประกอบกลับคืนก็ง่ายมากเลยก็ปุ๊บปุ๊บผมว่าต่อขากันเลยไม่รู้ว่าข้างซ้ายข้างขวาเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะเล่นขาไหนก็ได้นะมันผมว่ามันเขา เล่นซ้ายเล่นขวาก็อยู่ที่เราจะเล่นอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปแบบแค่นี้เองครับง่ายมากนี่หมุนได้ปุ๊บเนี่ยดูท่าทางแล้วตรงนี้ก็เก็บเข้าไปอย่างคืนนี้กิดลง ปุ๊บ ปืบเห็นไหมแค่นี้เองครับผมเนี่ยนี่เราก็มาต่อตรงนี้ปืบเห็นไหมฮะ เสียบเข้าไป ปืบ ก็น่าจะเป็นแบบเนี้ย ใช่ไหมเอ่ยนะฮะถ้าไม่เราก็เอาเป็นแบบนี้แล้วแต่เราจะเสียบข้างไหนก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมย้ายขาได้เก็บเรียบร้อยนะฮะนี่เราก็เอาตัวมารวมตัวก็รวมอารมณ์แขนเลยแขนนี่ก็สลับข้างได้ไม่ได้เพราะว่าหน้าเขาอยู่แค่นี้เองนะครับนี่น่าจะเป็นตรงนี้ นี่ครับแบบนี้เสียบเข้าไปแบบนี้ ใช่ไหมเอ่ย นี่แค่นี้เองครับผมหมุนได้แล้ว ต่อไปก็ข้างนี้เสียบ ปืบเห็นไหมฮะปุ๊บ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 นี่หน้าอกก็เสียบเข้าไปเลย แบบ ติดแน่นๆเอาละเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เราก็มาเสียบตรงนี้โอ้ผมว่าเล่นง่ายกับหุ่นบีดวอยนะครับผมนี่ดูใกล้ๆ นะเพราะว่ามันดูแล้วก็เล่นง่ายดีครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนมากมายนะครับผมอ่ะต่อไปปรับกล้องนิดนึงเรียบร้อยแล้วใส่ดาบต้องหน่อยปืบออกมา ถือเอาเลยครับขาสลับได้มือสลับได้ แค่นี้เองจบนะ DAIRUGGER 15นะครับผมเอาละครับเอ้าตัวเท่าไหร่แล้วครับผม150 บาทครับผม150 บาทนะขายเลยนะครับเพราะว่าของมีตำหนินะครับผมก็ถือว่าเป็นของมือสองแล้วกันครับผม150 บาทท่านใดอยากจะรู้ราคาที่แท้จริงลองเช็คที่ ลิงก์ด้านล่างผมแปะนะครับ Lazada นะครับผมหรือว่า Shopee นะครับผมหรือว่าเอาของแท้เลยก็ได้ครับนะที่ eBay นะครับผมแปะลิงก์ไว้นะครับแต่ว่าผมขาย150 บาทตัวนะครับไม่รวมค่าส่งนะค่าส่ง40 บาทแล้วกันครับนี่โทรได้นะครับผมนี่นะของแท้ของแดงของแดงแน่นอนไม่พังนะครับท่านใดอยากเอาไปเล่นนะครับสนุกสนุกไปทำสีใหม่สักหน่อยนึงนะครับผมว่าก็คุ้มนะครับผม150 บาทจบเลยนะครับผมอ่ะ ก็เข้าไป ลอง <coughs> นะเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับผมท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะเอาอย่างเงี้ยของเล่นของที่ว่าเสียหายมาขายไปเรื่อยๆรีวิวขายไปนะครับผม ท่านใดยังไม่กดติดตามก็กรุณากดติดตามไว้นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี้ก็รีวิวไปขายหุ่นไปแล้วกันขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูมาชมกันครับ คลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ